สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงมีรายการใหม่ของช่องมาแนะนำ รายการนี้มีชื่อว่าชำแหละยูนิต สโลแกน เข้าใจ ง่าย และรวดเร็ว สำหรับยูนิตที่ลุงจะเอามาชำแหละในวันนี้ก็คือ Plague Marine Space Marine ผู้บูชาเทพ Chaos ที่เหม็นที่สุด ในคลิปจะมีความรู้มีสาระมีเทคนิคในการเล่นยูนิตนี้ยังไง หรือมีเทคนิคในการใช้งานยังไงเนี่ย ก็ไปดูในคลิปกันได้เลย ถ้าพร้อมแล้ว let's go อย่างแรกก็มาดู ability ของ Plague Marine กันก่อน เมื่ออยู่ในช่วง Shooting Phase ของคุณ หลังจากที่ยิงไปแล้วเลือกยูนิตศัตรูที่ยิงโดนหนึ่งยูนิต ยูนิตนั้นจะติดสถานะ Afflicted Afflicted เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน Army Rule ของ Death Guard ซึ่งลุงก็ทำคลิปแยกมาให้แล้วปกคลิปขึ้นมาหน่อย คลิปอยู่ในช่องลุงเอง เข้าไปดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วย เพื่อที่เวลาลุงเอายูนิตตัวอื่นของ Plague Marine มาชำแหละเนี่ย ลุงจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำว่า Afflicted คืออะไร Contagion Lens คืออะไร กดเข้าไปดูในคลิปนี้เนี่ยคือจบเลยดูได้เลย เข้าใจตรงกันนะ ต่อมาก็จะเป็น Icon of Despair มันก็คือ War Gear Ability แหละ ยูนิตศัตรูที่อยู่ในระยะ หก นิ้วของผู้สวมใส่ค่า Leadership ก็จะลดลงหนึ่ง แต่ก่อนเนี่ยไอ Icon of Despair เนี่ย มันเป็นแค่ของตกแต่งเฉยๆนะ แต่ทีนี้มันดันกลายเป็น War Gear ที่มี Ability เฉยเลย ลุงมีภาพให้ดูอยู่ ถ้าไม่เคยเห็นหรือนึกไม่ออกนะ เดี๋ยวมันมีอยู่ช่วงท้ายๆไปเราดูช่วงท้ายๆได้เลย stat ต่างๆ ก็มีประมาณนี้ Move ห้า Toughness หก Save สามบวก Wound สอง Leadership หกบวก โอ ซี สอง ด้วยความที่ว่า Plague Marine เนี่ยมันได้รับพรจากพ่อปู่เนอร์เกิลทำให้มันอึดถึกทนมากขึ้น อย่างที่เห็นเลย Toughness หก แต่ก็แลกมากับความช้า มันก็ไม่ใช่ข้อเสียใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก มาดูอาวุธระยะไกลดีกว่า อย่างที่เห็นเลยนะว่า keyword เนี่ย Lethal Hit มันจะมีเกือบทุกอาวุธเลย อย่างพวกอาวุธระยะประชิดเนี่ยมันก็มี Lethal Hit เหมือนกัน Bile Launcher ยิงที่ ดี สาม Ballistic Skill สาม Strength หก เอ พี ลบหนึ่ง Damage สอง มี keyword Blast กับ Lethal Hit มันเป็นปืนที่เอาไว้เน้นเคลียร์ horde กับพวก infantry ได้เลยได้ดีเลยนะ อืม อันนี้ก็แนะนำไว้ถ้าติดไว้ก็ดี Bolt Gun กับ Bolt Pistol เนี่ยมี Lethal Hit เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่เห็นแหละ Strength มันน้อยไปหน่อย แล้วก็ เอ พี ไม่มีเลย แต่มันมี keyword Lethal Hit ถ้าทอยดีๆ ก็รอให้เขา save อย่างเดียว Melta Gun กับ Plasma Gun เนี่ย มันเอาไว้ยิงพวกที่ว่าเป็น elite หน่อยๆ อย่างพวกเกราะหนาๆ อย่าง Terminator เนี่ยก็โอเคละ ถือว่าเอาไว้ต่อต้านได้ดี Plague Spewer กับ Plague Preacher เนี่ย มันเอาไว้ยิง infantry โดยเฉพาะเลยนะ แต่ Plague Preacher เนี่ยไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่ เห็นเขาใส่แต่ Plague Spewer กัน อย่างที่เห็นแหละ Ignore Cover มี Torrent Anti Infantry สองบวก ปืนที่ตอด Infantry ได้อย่างแสบสัน Plasma Pistol กับเจ้า Power Fist เนี่ย เอาไว้ติดให้กับ Plague Champion นะ อันนี้มันเป็นของสามัญคู่กันประจำทัพอยู่แล้ว มาดูอาวุธระยะประชิดดีกว่า Robotic Weapon Attack สี่ Weapon Skill สาม Strength ห้า เอ พี สอง เอ พี ลบสอง Damage หนึ่ง มี Lethal Hit เหมือนกัน ก็เอาไว้เคลียร์พวก Infantry ก็ได้ Heavy Plague Weapon นี่ก็โอเคเหมือนกัน ตีก็ถ้าใส่ไปมันใส่ได้แค่ สิบ ตัวเนี่ยใส่ได้ สี่ ตัว ตีก็ สิบสอง ทีก็โอเคอ่ะ ถือว่า Infantry หรือพวก Horde ก็หายเหมือนกัน หรือจะเอาไปตีพวก Terminator ก็น่าจะตีได้เหมือนกันเลยนะ อ่า Plague Knight นี่ก็มีติดไว้ทุกตัวอยู่แล้ว อาวุธคร่าวๆ ก็มีประมาณนี้แหละ ข้อควรระวังและเทคนิคในการใช้ยูนิต มาดูที่เทคนิคการใช้งานกันก่อน Plague Marine เนี่ยถ้าสู้กับ Infantry มันก็จะเก่งเป็นพิเศษ เพราะว่าอาวุธส่วนใหญ่ที่เราได้มาเนี่ยมันมีไว้เพื่อเคลียร์ Horde กับกำจัด Infantry โดยเฉพาะเลย อย่าง Blight Launcher ที่มี keyword Blast กับ Lethal Hit หรือ Plague Spewer กับ Plague Preacher เนี่ยที่มี Anti Infantry สองบวกกับสี่บวกเนี่ยทำให้เราเก่งกับ Infantry แล้วก็ Horde เป็นพิเศษเลยนะ แต่ก็ใช่ว่าเราจะยิงพวกตัว Elite หรือตัวที่toughness หนาๆอย่าง Terminator พวกนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราก็มี Plasma Gun กับ Melta เหมือนกัน อ่า เราก็สามารถเลือกยิงได้เลย ว่าจะยิง unit ไหนก็ตามสถานการณ์เลยนะ Plague Marine จะเก่งมากๆ ถ้าสู้อยู่บนจุด Objective Control เพราะว่ามันก็จะมี buff ช่วย แล้วบาง Detachment มันก็มี gem ที่เน้น buff เวลายึดจุดด้วยทำให้เวลาที่เราต่อสู้หรือยึดจุดเนี่ย มันก็จะทำให้เราเก่งมากๆเลย เวลาเล่นเนี่ย แล้วเจอทัพไหนที่มันบางๆอย่างพวก Tau Empire หรือ Astra Militarum เนี่ย เราก็เดินไถได้เลย เพราะมันทั้งอึดแล้วมันก็มี buff ด้วย อีกอย่างคืออาวุธส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยมันเน้นระยะกลางกับระยะใกล้เป็นหลัก แต่ก็ใช่ว่าจะเดินไถดุ่มๆได้เลยนะ มันก็ยังมีข้อควรที่ต้องระวังอยู่ เดี๋ยวเราไปพูดในสไลด์ถัดไปนี่แหละ ถ้ามันเดินช้านะไม่ต้องกลัว เราก็ขนใส่ Rhino ไปเลย ปล่อยให้มันเดินลงไปไถหรือปล่อย แล้วก็ให้มันยิงเนี่ยก็ดี หรือจะปล่อยแล้วก็ให้มันไปยึดจุด Objective Control ก็ได้เหมือนกัน ถ้ามันมี เอช คิว ไว้นำด้วยเนี่ย มันก็จะเค้นประสิทธิภาพออกมาได้ดียิ่งขึ้น อย่าง Biologus Purifier พวก Plague Surgeon หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งมั้งที่บอกว่าจาก Lethal Hit อ่ะมันต้องเป็นหกบวกใช่ไหม ถ้า Lead Plague Marine Lethal Hit มันก็จะกลายเป็นห้าบวก หรือ Lord of Pox เนี่ยตัวใหม่ก็ดีเลยเหมือนกัน อ่า อย่างน้อยต้องมี เอช คิว ติดไว้สัก สองสาม ตัวก็โอเคละ ข้อควรระวัง Plague Marine เนี่ยมันอึดก็จริง แต่ถ้าโดนระดมยิงขึ้นมามันก็เสี่ยงที่จะหายหมดทั้งกองได้เหมือนกัน อ้าวลุงครับในตอนแรกลุงบอกว่ามันเดินไถได้ไงครับ ลุงโกหกผมปะเนี่ย เปล่า ลุงไม่ได้โกหก มันเดินไถได้ก็จริง แต่มันก็ต้องดูสถานการณ์ตรงหน้าด้วยว่าฝั่งเขาอ่ะจ้องจะเล่นเราหรือเปล่า อย่างทัพ Astra Militarum หรือทัพเทาเนี่ย เขาเน้นเอาจำนวนเข้าแลกอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยเราเดินไปกลางสนามเพื่อที่จะไปไถเขาใช่ไหม เขาก็ต้องเล่นเราอยู่แล้วล่ะ ปืนฝั่งเขาอ่ะยี่สิบสามสิบกระบอกระดมยิงมาหาเราอ่ะ Plague Marine แค่สิบตัว ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะหายทั้งกองแน่นอน เพราะฉะนั้นมันไถได้แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ตรงหน้าด้วย วางผิดที่มันเดินกี่ทีก็ไม่ถึงที่หมายหรอก เพราะว่ามัน move แค่ห้าเอง เวลาจะวางอ่ะ แล้วเราเลือกที่จะเล่นแบบยึดจุดอ่ะ หรือทำภารกิจอ่ะ เราก็ต้องเลือกตำแหน่งที่วางได้ดี เคลื่อนไหวได้สะดวก ไม่งั้น มันเดินถึงช้า เขาถึงจุดเราแล้วอ่ะ เขายึดจุดไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเสียโอกาส และก็อาจจะทำให้เกมพลิกได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้นิดนึง อาวุธระยะใกล้ stat มันดีก็จริง แต่ถ้าไม่เน้นประชิดอ่ะ อย่าใส่ดีกว่า เพราะว่ามัน move ห้าด้วยแหละ มัน move ได้ช้า แล้วเราใส่ประชิดไปใช่ไหม การที่เราจะพุ่งเข้าไปชาร์จเขาอ่ะ มันก็เสี่ยงที่จะโดนเขายิงสวนกลับมา แล้วเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่หายซะเอง ถ้าไม่ได้ขนใส่รถนะ ก็ไม่แนะนำหรอก ถ้าเดินไปอ่ะ มันก็เสี่ยงที่จะโดนยิงหายหมดกองได้เหมือนกัน แต่มันก็เล่นได้ ลุงมี list ไว้ให้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ถัดไป list ที่ลุงจัดไว้ให้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองสายเลย เป็นสายยิงกับสายประชิด ถ้าชอบสายไหนก็เลือกสายได้เลย มาดูที่ list สายยิง Plague Champion ของลุงก็จะติดเป็น Plasma Pistol กับ Power Fist อันนี้เป็นของสามัญประจำทัพลุงอยู่แล้ว ลุงก็ติดให้ Plague Champion ทุกตัว Plasma Pistol เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Plasma Gun ก็ได้ ไม่ติดแล้วแต่ความชอบเลย Plague Marine ที่เหลือลุงก็จะติดเป็น Melta หนึ่งกับ Plasma Gun อีกหนึ่ง อันนี้ลุงเอาไว้ยิงพวก Elite หรือพวก Terminator หรือพวก toughness สูงๆก็โอเคเหมือนกัน Plague Spewer สอง หรือจะเปลี่ยนเป็น Blight Launcher สอง ก็ได้ อันนี้เอาไว้เคลียร์ horde กับกำจัด Infantry นอกนั้นก็เป็น Plague Boltgun ก็ Icon of Despair แล้วก็ Plague Knight ก็ติดเป็นปกติเลย Icon of Despair ก็เป็น War Gear Ability แหละ ติดไปก็ไม่ได้เสียแต้มไม่ได้เสียอะไรก็ติดไปเลย สายประชิดบ้าง Plague Champion ก็ติดเหมือนสายยิงนั่นแหละ ก็ถ้าจะเปลี่ยน Plasma Pistol เป็น Plasma Gun ก็ได้เหมือนกัน Plague Marine ที่เหลือก็จะติดเป็น Heavy Plague Weapon สี่ Robotic Weapon อีกสาม Plague Spewer สอง หรือจะเปลี่ยนเป็น Blight Launcher สอง ก็ได้เหมือนสายยิงนั่นแหละ แล้วก็เป็น Plague Knight ถามว่าทำไมเราเล่นสายประชิดเนี่ย เราถึงไม่ติดอาวุธสายประชิดหมด เพราะว่าเวลาเราจะเข้าไปชาร์จอ่ะ อย่างน้อยถ้าติดไอ้ Plague Spewer หรือ Blight Launcher เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ยิงอัดหน้าเข้าไปก่อน ยิงเข้าไปโป้ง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 แล้วอาวุธที่เหลือเนี่ย มันตีเยอะอยู่แล้ว อย่าง Heavy Plague Weapon มันก็ตีสามที สี่ สาม สิบสอง Robotic Weapon มันก็ตีสี่ทีก็สิบสองเหมือนกัน รวมๆแล้วยี่สิบสี่ทีนี่ก็ถือว่าไม่น้อยเลย อย่างน้อยเรามีปืนเราก็ยิงอัดเขาเข้าไปก่อน ให้เขาเสียเลือดเสีย damage แล้วก็ให้เขายกออกไปสนามไปก่อน สักตัว สองสามตัวก็ได้ แล้วเราก็ค่อยพุ่งเข้าไปอัด ยังไงก็หายหมดแน่นอน ห้าตัวแปดสิบห้าแต้ม สิบตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบแต้ม เราจะเน้นใส่ที่สิบตัวเพื่อเค้นประสิทธิภาพของมันเนี่ยให้ได้มากที่สุด ข้อดีข้อเสียของ Plague Marine ก็มีประมาณนี้ เรามาดูข้อดีก่อน Plague Marine เนี่ยมันมีอาวุธให้เลือกใช้งานที่หลากหลาย พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะไกลที่ยิงได้โอเค อาวุธระยะใกล้ที่ตีประชิดได้โหดมากๆ เป็น Space Marine ที่ตัวเหม็นไม่พอนะ มันยังอึดถึกทนตายยากจากพรของพ่อปู่เนอร์เกิลอีกด้วยแง่ละ toughness หกรอดไม่รอดก็ให้รู้กันไป อาวุธเกือบทุกชนิดเนี่ยจะมี lethal hit โดยเฉพาะอาวุธระยะประชิดเนี่ยถ้าเข้าไปตีหรือเข้าไปชาร์จได้ถึงเนี่ยยิ่งโหดเลย ตีใกล้ก็อย่างที่ว่าแหละมันตีใกล้ได้โหดมากๆ แล้วก็อาวุธมัน stat ก็ดีหมดเลย ข้อเสียของมันเนี่ย Plague Marine มันจะเป็นที่จะต้องมียานพาหนะที่ใช้ในการขนส่ง หรืออาจจะไม่มีก็ได้ถ้าเล่นในเกมที่มันเล็กกว่าอย่างเกมพันแต้มหรือห้าร้อยแต้ม แต่ถ้าเล่นใน สองพัน แต้มขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีพาหนะที่เอาไว้ขนส่ง Plague Marine อย่างน้อยสักคันสองคันก็ยังดี อย่างที่ว่ามัน move ได้ช้ามากๆ แล้วการที่เราจะเดินไปยึดจุด หรือเราเล่นสายประชิดแล้วเราเดินเข้าไปชาร์จเขาเนี่ย มันจะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นถ้าไม่มียานพาหนะอะนะ แต่ถ้าความเห็นลุงมันก็จำเป็นนั่นแหละ ยังไงก็มีติดไว้สักคันสองคันก็ดีเหมือนกัน ตัวเราขึ้นอืดมันก็เลยช้ามากๆ ก็แง่แหละนะ move แค่ห้าเองยังไงมันก็จะไปทันก็เลยถ้าไม่วางดีๆก็ยึดจุดไม่ได้หรอก แต่มันก็เป็นแค่ข้อเสียส่วนน้อยแหละ ข้อดีมันก็มากลบส่วนข้อเสียได้อยู่ รวมๆ Plague Marine มันก็ยังเป็นยูนิตที่ใช้ได้และก็น่าใช้อยู่จนถึงปัจจุบันเลย paint ยังไงดี ราคาเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้ากล่องนี้เนี่ยทาง Games Workshop เขาก็ได้ทำออกมาขายแยกตั้งนานแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปอยู่ ราคากล่องนี้จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในกล่องมีโมเดลมาให้ทั้งหมด เจ็ด ตัว ถ้าถามว่าทำไมมันมีแค่ เจ็ด ทั้งๆที่เราใช้ สิบน่ะเหรอ ลุงก็ต้องขอตอบเลยนะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าเราใช้ สิบ ตัวอยู่แล้ว เราก็ซื้อมาเพิ่มอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็น สิบสี่ ตัว อีก สี่ ตัวที่เหลือ เราก็เอาไว้ custom หรือขึ้นหิ้งบูชาก็ได้ตามแต่เลย ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ลุงแนะนำให้กดตามแอปส้มดู กดวันที่มันได้มีโค้ดส่วนลดอ่ะ มันก็จะได้มาในราคาประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย อ่ะ ลุงเคยกดได้นะ หรือถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ลองหาตามกลุ่มมือหนึ่งมือสองดู ราคาที่ลุงเห็นคร่าวๆที่ลุงไปเช็คดูตอนนี้นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย ถึง พันห้าร้อย บวกลบกันก็ไม่เกินนี้หรอก อันนี้คือถูกสุดๆแล้ว ยังไงก็ไปลองหาดูกันได้ สีที่ใช้ก็มีประมาณนี้เลย ลุง list ไว้ให้หมดแล้ว ถ้าซื้อตามนี้นะ มันเหมือนจะเยอะก็จริง แต่มัน paint เนี่ย มันได้ทั้งเฉดได้ทั้ง layer เลย คือ paint เสร็จปุ๊บพร้อมลงสนามเล่นสวยๆเลยสำหรับคนที่มีงบประมาณเนี่ย ลุงแนะนำซื้อตามนี้ครบจบ แต่ถ้าคนที่มีงบน้อยเนี่ย เลือกเอาตามที่ลุง list ไว้ให้ก็ได้ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Death Guard Green เนี่ย มันเป็นสี base อยู่แล้ว ถ้าจะเล่นทับ Death Guard นะ ยังไงก็เลือกเอาตามนี้ แล้วก็ผสมสีผสมอะไรใช้เอา ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างเพื่อการป้ายยาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทัพ Death Guard เนี่ย มันเป็นทัพที่ยิ่ง paint เลอะๆ มันยิ่งสวยนะ อย่างที่เห็นว่ามันจะมีน้ำหนอง มีเขี้ยว มีเนื้องอก มีอะไรก็ตามแต่เนี่ย ก็ถือว่าทั้งเท่และก็สวยเลย paint ยังไงก็ได้ตามจินตนาการของคุณเลย เกราะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียวด้วย อยากเป็นสีแดงฟ้าขาวเหลืองอะไรก็แล้วแต่เลย เฮ้ย ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นผลงานของลุงเอง ขออนุญาตอวดนิดนึงอะนะ สไตล์การ paint ของลุงเนี่ยก็จะ paint เป็นสนิมเน่าๆมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งอย่างที่เห็นเลย มันทั้งตาเขียวตาฟ้าน้ำหนองเหลืองน้ำหนองเขียวเนี่ย เห็นไหมเท่มากๆเขาแดงด้วยนะ มาปิดท้ายไปด้วย สอง ภาพนี้เลยนะ ภาพด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น Plague Champion ของลุงเอง อย่างที่เห็นว่าลุงจะติดเป็น Plasma Pistol กับ Power Fist มันเป็นของสามัญประจำทัพลุงอยู่แล้ว ทั้งเท่แล้วก็ดูดุดันมากๆเลย ภาพด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นภาพของ Icon of Despair อย่างที่เห็นนะ มันก็จะถือมันเป็นตุ้งติ้งกับ bolter นั่นแหละ มันก็หน้าตาประมาณนี้เลย จบไปแล้วกับคลิปชำแหละยูนิตคลิปแรกของช่องลุง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงด้วย คนที่มีข้อสงสัยมีคำถาม อยากตำหนิติเตียนชื่นชม หรือเสริมข้อมูลในจุดที่ลุงพลาดไป ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรืออยากจะให้ลุงเอายูนิตตัวไหนมาชำแหละหรือรีวิวอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเช่นกัน เดี๋ยวลุงไปไล่ตอบนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณ สวัสดี ไปแล้วจ้า